ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นต้องดื่ม
ดื่มแฟนต้า
แฟน ว้าวหน่อย
โอเค
ว่า
คือ
พระเจ้าชื่ออะไร
ให้ลมมาเลย
พระเจ้าชื่ออะไร
อันนี้คุณด้นสดไปเลย
ไม่ใช่ก็คือมันเป็นซีนต่อกันไง
ยังไง
MV
ต่อกันต่อกัน
คือว่าเห็นเราอะจับธงอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ประมาณว่าเราดื่มแฟนต้าเนี่ยแล้วเราแบบว่าแข็งแรง ลมพัดเราก็ไม่ปลิวไงเห็นไหม
อ๋อเราก็ไม่ปลิวเพราะเรา
ใช่ไม่ปลิว
หน่อยวะ
ผมเกาะคุณอะพี่วัสุ
ครับ
เข้าใจ
โลกใบ
แต่ผมเกาะเสาอีกที
โอเค แล้วสรุปทำไมถึงต้องไปกู้โลกด้วยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าแฟนต้าหน่อยวะ
ก็คือเพราะแฟนต้าหน่อยป่ะเอาแบบแฟนต้าไปทานที่นอกโลกเลย
ใช่
อะไรแบบนี้
คือลมพัดเราก็ไม่กลัวเพราะในกระเป๋าเราใส่แฟนต้าอยู่
ครับผม
พอลมพัดมาปุ๊บเราก็เอาอีกมือนึงดื่มแฟนต้า ปลิว
โอเค
ตัวเราปลิว
ครับผมแต่แฟนต้าไม่ปลิวนะฮะ
แฟนต้าไม่ปลิว
โอเคเพราะแฟนต้าเราดื่มอยู่อะไรกันเนี่ยเราได้อะไรจากคำถามนี้กันเนี่ยนะครับโอเค
เราก็เริ่มแบบหัวร้อนมีโทสะเข้ามาในจิตใจอะไรเงี้ยผมหยิบแฟนต้าขึ้นมา
ครับ
กระดกไปสัก2 ขวดครึ่ง
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
บอกด้วยผมเล่นได้อีก2 วันครึ่งอ่ะ
โอ้โห
อย่าบอกนะเว้ย
อย่าบอกนะ
คือกินปุ๊บป๊อกป๊อกเลย
แล้วไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยใช่ไหม2 วันครึ่งยาวๆเลยแบบนี้
ยาวๆฮะ
สุดยอดนะครับนี่ไม่คนไหนอยากเต้นส่งเสียงมาหน่อยแล้วโอ้เงียบเลยอ่ะ
โอ้
เงียบเลยทำไมอย่างนั้นล่ะทำไมอย่างนั้นล่ะ
อื้อเลยอ่ะ
ดังจนหูอื้อ
เดี๋ยวเราขอตัวแทนก่อน2 คนเดี๋ยวเขาเห็นท่าเต้นปุ๊บเขาอาจจะอยากเต้นตามเรา
โอเคครับ
โอเคเพราะมันไม่ได้ยากไม่ได้ยากใครดีตัวแทน2 คน
พี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ดพี่บอกคุณกินไป2 ขวดเอาเลย
คือ
เราให้ space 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 ถอย space
ต้องบอกก่อนว่าท่าเต้นเพลงเนี้ยไม่ได้ยากเกินความสามารถทุกคน
ครับผม
ก็อาจจะแบบตอนแรกถามไปอาจจะบอกเฮ้ยยังไม่ค่อยกล้าตอบเพราะว่ากลัวท่าเต้นจะยาก
อยาก hype อยากซ่าแฟนต้าหน่อยบ้างก่อน
ใช่
อยาก hype เนี่ยก็คือเรา
เหมือน hype
เหมือน hype ยกมือขึ้นมา
ยกมือขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ย่อ
อยาก hype
อยาก hype
ใช่อยาก hype แล้วก็อยากซ่า
จับคอ
เอามือ
เพราะว่าความซ่ามันมาอยู่ตรงคอแล้ว
โอ้โห
ซ่าที่คอ
ครับผม
ขึ้นมาถึงลิ้นปี่
อยากซ่า
แฟนต้าหน่อยปะ
แฟนต้านี่คือเหมือนเราหยิบแฟนต้าเลยแฟนต้า
ใช่จะเป็นแบบรึบอย่างนี้
แฟนต้า
แล้วก็หน่อยปะเป็นไงแบบ
หน่อยปะคือปัดปากเลยปัดปาก
ปัดไปที่ริมฝีปากของเรา
แบบที่พีมชอบปัดอ่ะ
แบบนี้
ชอบทำเหรอ
โอเค
รวมกันก็จะเป็นแบบว่าอยาก hype อยากซ่าแฟนต้าหน่อยปะ
หน่อยอะ
โอเคเอางี้เดี๋ยวเราให้ฮาร์ดกับ next ลองเต้นให้ดูนิดนึง
แต่มันจะมีอีกนิดนึงไหมเหรอ
มีบ้างมีบ้าง
แต่ไม่จบยังไม่จบ
ไม่จบนะต่อ
อยากซ่าแฟนต้าหน่อยปะแล้วก็มันก็จะเป็นเพลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แฟนต้าหน่อยป้าแล้วก็
อันนี้
อ๋อเออใช่ใช่มันจะเป็นตึ๊ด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 
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราเอ้ยภาษาแบบว่าคุยกันเองเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจเลยพี่อัน
One two
โอเคเอาไว้เต้นเต้นให้ดู อ่ะต่อไปเป็น
คือเหมือนแทงไปแล้วก็ย่อ
ย่อ
แล้วก็อีกมือนึง
กินแฟนต้าเรามีแรง
มีแรงมีพลังขึ้นมานี่เบ่งกล้ามโชว์เลยอ๋อเบ่งกล้ามโชว์อย่างนี้ครับ
นะครับ
แล้วก็ โอเคประมาณนี้ใช่ไหม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ BEUS พอแล้วนะฮะตอนนี้หยิบแฟนต้าขึ้นมาดื่มได้เลยนะฮะตอนนี้เริ่มพอแล้วแล้วบอกท่านิดเดียว
แฟนต้าหน่อยป้าก็
แฟนต้าหน่อยป้าเหมือนเดิม
วนกลับมาท่าเดิม
ใช่
หยิบแฟนต้า
คือถ้าแฟนต้าหน่อยป่าจำไว้เลยยื่นมือไปหยิบแฟนต้า โอเค
แล้วก็จะฟรีฟรีฟรีแล้วก็แฟนต้าหน่อยไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ก็เต้นท่าเดิมอีกรอบหนึ่ง
โอเค
แล้วก็อีกนิดนึงก็ฟรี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 เหมือนเดิมแล้วตอนสุดท้ายก็จะเป็นแฟนต้าหน่อยบ้างแล้วจะเป็นแฟนต้า พร้อมกับจิกขาไป
นี่แต่ตอนนี้พีมวสุอยากเต้นมากเลยนะฮะนี่ขนาดซ้อมนี่เป๊ะมากเลยนะเขาซ้อมไปด้วยตลอดเลย
ประมาณนี้
เอาเลยไหม
อันนี้คือหมดแล้ว
ทีเดียวไปเลย
แล้วบอกถ้าแบบไม่ต้องซีเรียสมากเพราะแบบเน้นมือแบบว่าชิว
ชิวๆ free form กันไป
free form free form ได้
ไม่ต้องซีเรียส
ครับผม
เน้นสนุกสนุกใจ joy กันไปสนุกซ่ากันไปโอเคไหม BEUS ทุกคน dance ไปด้วยกันได้นะกับแฟนต้าหน่อยป่ะพร้อมไหมทุกคนครับ BEUS มาBUS พร้อมไหมครับ
ซ้อมไว้สำหรับไปเต้นที่คอนเสิร์ตนะครับทุกคน
เริ่มมา
อยากซ่าแฟนต้าหน่อยป่ะ ต้องเติมความซ่า แฟนต้าหน่อยป่ะ ชีวิตต้องฟัน แฟนต้าหน่อยป่ะ แฟนต้าหน่อยป่ะ แฟนต้าหน่อยป่ะ
ว้าวหยอกหยอกโอเคได้นะ จินมุกได้ไหม ฮาร์ดไหวไหมฮาร์ดไหวไหมมันไม่เหมือนอีสปอร์ตนะเนี้ยไม่เหมือนอีสปอร์ตนะได้อยู่นะโอเคคอปเปอร์สบายอยู่แล้วนะโอเคแบบพี่เดชของเราเก่งอยู่แล้วอ่ะพร้อมนะครับ พร้อมนะ ถ้า พร้อมแล้ว เริ่มครับหมุนครับ และเสิร์ฟครับเสิร์ฟแฟนต้าครับเสิร์ฟแฟนต้าตกรอบตกรอบจริงๆตกรอบจากนี้ตกรอบหมุนไปตกรอบเฮ้ยคุณบอลเก่งนะโอ้จินบุ๊กโอ้จินบุ๊กโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเอ้าเขาก็ตกรอบเขาก็ตกรอบเขาก็ตกรอบแล้วโอ้โหเฮ้ยจินบุ๊กเก่งมากอะจินบุ๊กแบบไม่มีแผ่วไม่มีอ่อมโอ้ยซ่ามากซ่ามากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวครับ เราจะดื่มทำไมเราดูว่าใครเหลือเยอะสุด <laughs> แล้วอะไรจะดื่มทำไมโอเคไปครับเร็ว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 หมุนอีกหมุนอีกยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาครับเฮ้ยเอาหาไปแล้วเหรอห ตกรอบแล้วเหรอไปครับเฮ้ยขุนพลก็แบบเฮ้ยเขาหลอกเราอะเขาสับขาหลอกเราเขาหมุนเก่งมากยักษ์โอ้โห เก่งมุก โอ้โห เฮ้ย4 3 2 1หมดเวลา โอ้โหปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยทุกคนเดี๋ยวจินวุกตะเกียพี่ไม่ได้กลัวฮูลาฮูปจะตกกลัวจินวุกจะตกมากเลยนะฮะ อุ้ยตกใจเลยเฮ้ย แต่เซอร์ไพรส์คนนี้นะฮะตบมือและสนใจกับขุนพลด้วยครับ เราแกล้งอ่ะตอนซ้อมผมจะเป็นให้เพื่อนตายใจใช่ไหมมันคือการสับขาหลอก
เราไม่เผยไพ่ลับเราไงเรา
เอาแล้วโอ้ยเอาจริงเอาจริง เอาจริง ทีมทุกคนบอกว่าพีมไม่ต้องถอดก็ได้ลูกพีมไม่ต้องถอดก็ได้นะโอ้ใจไม่ดีเลยนะนั่นเองโอเคเตรียมตัวนะทุกคนครับเอาฮูลาฮูป คล้องเอวไว้ฮูลาฮูปคล้องเอวไว้ โอเค มาร์คริสเคยเล่นไหมฮูลาฮูป ก็รอหรือไง อ่ะพร้อมนะไปได้แล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วครับต้องเอาจริงแล้วเดี๋ยว ไปครับและเสิร์ฟครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วคุณทัชชัยตกรอบแล้วพิมพ์ตกรอบเน็กโอ้โหเน็กอุ้ยโอ้มาคิสชิวมากโอ้โหเฮ้ยไทยเอาไปเรียบร้อยตกรอบแล้วครับเดี๋ยวเอตกแล้วเหรอไปแล้วเหรอเอตกแล้วเหรอพี่อาร์ตไม่ทันดูเลยนะ ไปเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เน็กเราพลาดแล้วเราไปปิดเอาไว้เราพลาดแล้วเราว่าอ้าว และตอนนี้จากครับแล้วไม่หมดครับเหลือเน็กเป็นคนสุดท้าย เน็กหล่นเป็นคนสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เน็กชนะไป ยืนดูยิ้มสะใจให้กับ10 คนเพื่อนของเราเขาโดนทำโทษกันไปนะฮะซึ่งกติกาครับหรือว่าการโดนทำโทษในครั้งนี้เราจะเปิดเพลง
ชีวิตต้องฟัง
ยังไม่จบยังไม่จบ เย้ ปรบมือกับทั้ง10 คนด้วยนะครับโอเค นะเก่งมากเก่งมากคนนะโอเคนี่เขาดูสนุกเนาะ <laughs> อ่ะเอาไปนว่า Post-it นี้ของใครก่อน อ่ะอยู่นี่เหรอนี่คนนี้ อ่ะเขาถามมาว่า
spoil คอนใหญ่ Buzz Light the World นะครับ
ว้าว
spoil ว่า
ยังไงดี
spoil ว่า
เอาเท่าที่ได้
อะไรดีอะ
spoil ว่างานนี้จะเกิดขึ้นในวันที่
งานนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 14ครับ
มันเรียกว่าการ spoil ไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกันเป็นงานที่พวกเรามีโชว์พิเศษเยอะมาก น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว
โอเค มา เป็น Post-it จากไฟครับคุณทัชชัยครับ
ถามภูว่าชอบแฟนต้ารสไหนเพราะอะไรครับ
อ๋อไอคอปเตอร์เลยนะครับ ชอบแฟนต้ารสไหนเพราะว่าอะไรครับ
ชอบสตรอเบอรี่ครับ
สีแดง
สีแดง
สตรอเบอรี่เพราะว่า
เพราะผมเป็นคนร้อนแรงครับผม
ว้าว ยังไงอะเวลาร้อนแรงเนี่ย <laughs> เราตอบไปแล้วเนี่ยเวลาร้อนแรงยังไงครับคุณทัชชัยนะครับสมมติขอท่าร้อนแรงของคุณทัชชัยครับ1 2 3อันนี้คือร้อนแรงแล้วใช่ไหมก็คือจิ้มแก้มอย่างร้อนแรง
ร้อนแรงได้หลายรสชาติเหมือนแฟนต้าครับผม
โอ้โหดีนะครับ
ทุกคนครับเร็วๆนี้นะครับภายในเดือนหน้าก็คอนเสิร์ต BUS Because of You I Shine The First Concert Light the World Presented by Dutch Mill Drinking Yogurt ครับผม Yeah
ก็นั่นแหละครับตามที่ทุกคนรู้กัน
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันกดบัตรมาดูพวกเรานะครับ ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าจบคอนเสิร์ตแล้วพวกผมก็จะมีแบบว่าพักกิจกรรมเอ้ยนี่เขาประกาศแล้วเนาะใช่พักกิจกรรมวงไปพักผ่อนนะครับ ก็ทุกคนก็หายห่วงได้ว่าพวกผมจะไม่มีเวลาพักกันก็คือไปพักกันจริง ๆ นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนมาเสมอครับ
ครับผมครับผมแล้วก็ฝากแคมเปญแฟนต้าหน่อยป้าด้วยนะครับทุกคน
นี่เนาะแล้วก็แฟนต้าทั้ง5สีทั้ง5รสชาติด้วยนะครับมีคนไหนอยากจะฝากแฟนต้าหน่อยป่ะเพิ่มเติมได้เลยนะครับเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะ
ใช่ครับ ก็อยากจะบอกว่าใครที่เต้น challenge ได้ก็ฝากเต้น challenge ของแฟนต้าหน่อยป้าด้วย
และนี่แหละครับกับพรีเซนเตอร์ของแฟนต้าของเรานะครับ BUS Because of You I Shine ขอบคุณด้วยนะครับผม
ฝากแฟนต้าด้วยนะครับผม
เย้
ฟาน่าหน่อยป้า
แฟนต้าหน่อยป้า
เออเออเออ